การเปิดตัวของ Xiaomi 15T Pro กำลังจะใกล้เข้ามา ข้อมูลล่าสุดจากฐานข้อมูล Geekbench ได้เผยให้เห็นข้อมูลสเปคที่สำคัญของสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่นี้ ซึ่งรวมถึงชิปเซ็ต Dimensity 9400 ที่มีความเร็วสัญญาณนาฬิกาสูงสุดถึง 3.73 กิกะเฮิรตซ์และทำงานร่วมกับหน่วยประมวลผลกราฟิก GPU ARM 925 Immortalis MC12 นอกจากนี้ยังมีการยืนยัน RAM 12 GB และระบบปฏิบัติการ Android 15 ตั้งแต่แกะกล่องแต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือการออกแบบตัวเครื่องที่มีโมดูลลกล้องหลังทรงสี่เหลี่ยมขอบมน Square ที่พัฒนาร่วมกับ Leica ตัวโมดูลลม หาในโทนสีบรอนซ์เมทัลลิกที่ดูหรูหราตัดกับฝาหลังผิวด้านและขอบตัวเครื่องแบบแบนแต่เราจะได้เห็นสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นนี้เปิดตัวเมื่อไหร่ และมันจะมีคุณสมบัติอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาเสวนากันในบทความนี้ ยิ่งใกล้เปิดตัวข้อมูลยิ่งหลุด ล่าสุด Xiaomi 15T Pro รุ่น Global ได้ปรากฏตัวบนฐานข้อมูล Geekbench แล้วตอกย้ำข้อมูลสเปคสำคัญหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ผ่านการรับรองจากหลายหน่วยงานทั่วโลกดูเหมือนว่าการเปิดตัวของสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่จาก Xiaomi จะใกล้เข้ามาทุกขณะโดยล่าสุด Xiaomi 15T Pro ในเวอร์ชั่นสำหรับวางจำหน่ายทั่วโลก Global ภายใต้รหัสโมเดล 2506 BP 68G ได้ผ่านการทดสอบประสิทธิภาพบนแพลตฟอร์ม Geekbench ซึ่งเป็นการยืนยันข้อมูลสเปคที่สำคัญหลายอย่าง ผลทดสอบ Geekbench ยืนยันขุมพลัง Dimensity 9400 ข้อมูลจากการทดสอบได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่า Xiaomi 15T Pro จะขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตเรือธงรุ่นล่าสุด MediaTek Dimensity 9400 ที่มีความเร็วสัญญาณนาฬิกาสูงสุดถึง 3.73 กิกะเฮิรตซ์และทำงานร่วมกับหน่วยประมวลผลกราฟิก GPU ARM 925 Immortalis MC12 สำหรับคะแนนการทดสอบที่ปรากฏมีดังนี้ Single Precision 1611 คะแนน Half Precision 1572 คะแนน Quantize 2223 คะแนนนอกจากนี้ ผลทดสอบยังเผยให้เห็นว่าตัวเครื่องจะมาพร้อมกับแรม 12 GB และทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android 15 ตั้งแต่แกะกล่องภาพหลุดดีไซน์ เผยโฉมกล้อง Leica สุดโดดเด่นนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราได้ยินข่าวเกี่ยวกับ Xiaomi 15T Pro ก่อนหน้านี้ ตัวเครื่องเคยผ่านการรับรองจากทั้ง MDA ของสิงคโปร์ EC ของยุโรปและยังถูกพบในโค้ดของ HyperOS อีกด้วยล่าสุดได้มีคลิปวิดีโอหลุดบน TikTok ที่เผยให้เห็นดีไซน์ตัวเครื่องเป็นครั้งแรก โดยมีจุดเด่นอยู่ที่โมดูลกล้องหลังทรงสี่เหลี่ยมขอบมน Square ที่พัฒนาร่วมกับ Leica ตัวโมดูลมาในโทนสีบรอนซ์เมทัลลิกที่ดูหรูหราตัดกับฝาหลังผิวด้านและขอบตัวเครื่องแบบแบนสรุปสเปคคาดการณ์ Xiaomi 15T Pro จากข้อมูลที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดสามารถสรุปสเปคเบื้องต้นของ Xiaomi 15T Pro ได้ดังนี้ หน้าจอ Full HD พร้อมอัตรา refresh rate สูง ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 9400 RAM 12 GB ระบบปฏิบัติการ Android 15 ครอบทับด้วย HyperOS ชุดกล้องหลัง 3 ตัวพัฒนาร่วมกับ Leica เซ็นเซอร์หลัก 50 MP แบตเตอรี่ 5500 mAh ระบบชาร์จเร็ว 90W Fast Charging G วัสดุและมาตรฐานกันน้ำ ตัวเครื่องโลหะ กันน้ำระดับ IP69 ตามข่าวลือ ใกล้ได้เวลาเปิดตัวด้วยการปรากฏตัวบนฐานข้อมูลการรับรองหลายแห่งและล่าสุดบน Geekbench ทำให้คาดการณ์ได้ว่า Xiaomi 15T Pro นั้นพร้อมเต็มที่แล้วสำหรับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ซึ่งคาดว่าจะมีขึ้นภายในเดือนกันยายนนี้ เราจะคอยอัปเดตข้อมูลให้ทราบทันทีที่มีข่าวเพิ่มเติม แต่คุณคิดว่า Xiaomi 15T Pro จะมีคุณสมบัติอะไรที่น่าสนใจบ้าง และคุณจะซื้อสมาร์ทโฟนนี้เมื่อเปิดตัวหรือไม่ มาเสวนากันในคอมเมนต์ด้านล่าง